สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ มื้อนี้แม่เพรียวพาแกะหน่อไม้นะคะ กินเที่ยงค่ะนี่ มาแต่กู้ข้าวละเมื่อยค่ะ แกะหน่อไม้นะคะ สิแกงหน่อไม้เด้อมื้อนี้ นี่แม่เพรียวสิแกงหน่อไม้กินเที่ยงจ้า กินใส่เห็ดขอนขาวเด้อ แกงกินเที่ยง เมื่อยค่ะ เมื่อยกู้ข้าว ฝนห้ำหัว จนบ่ทัน หน่อไม้อันนี้หน่อไม้ไผ่เลี้ยงค่ะนี่ สิต้มหน่อไม้ไว้ก่อนค่ะ น้ำกับซิโบลินนะคะ สิต้มเลย ข้าวเบือก็สิตำเอาค่ะ จะตำเอานะคะ โอ้ ตก เดี๋ยวติดตามต่อนะคะ แม่เพียวแกะก่อน ติดตามต่อนะคะ จักหน่อไม้ก่อนค่ะ แม่เพียวเฮ็ดแบบใหญ่ๆเลย เฮ็ดตอนใหญ่ๆค่ะ ตอนใหญ่ๆมันจังกินเต็มปากเต็มคอค่ะ หน้าตาเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ จักเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่เพียวมักตอนใหญ่ๆค่ะ ลอกเกียนก็มีตามมานะคะนี่ ตอนใหญ่ๆมันกินจะเต็มปากเต็มคอค่ะ แซ่บ หน่อไม้ยำนี้แซ่บนะคะ มันถึกหมอกนะคะ นี่นะคะ จักเรียบร้อยค่ะ ติดตามต่อค่ะ ติดตามต่อนะคะ แม่เพียว เอาไอ้หน่อไม้ใส่ในหม้อแล้วนะคะ เบิ่งนี่ ใส่แล้วเด้อ แกงเตาถ่านนะคะ วันนี้ค่ะเรียบๆง่ายๆค่ะ เพราะว่าหิวข้าวเที่ยงค่ะ มาแต่กอกข้าวค่ะ ฝนห้ำหัวค่ะ แล้วก็เปียกข้าวพร้อม ฝนเล่นตลกนะคะ เบิ่งนี่ ติดตามต่อเลยนะคะ แม่เพียวต้มเด้อเด้อ ติดตามต่อนะคะ ตำด้วยจ้า กล้องสั่นนิดนึงเด้อ แม่เพียวตำนะคะ แม่เพียวใส่เห็ดขอนขาวแล้วก็ผักกระแยงค่ะนี่ผักกระแยงนาเขานะคะ แล้วก็ลูกโดดค่ะ มีลูกโดดนะคะ ลูกโดดค่ะ ติดตามต่อเลยนะคะ แม่เพียวตำนะคะนี่ ตำแล้วนะคะนี่ตำเครื่องแล้ว แม่เพรียวตำเอง ใส่ใบตำลึงนะคะนี่ ใบตำลึงแล้วก็พริกแล้วก็ ข้าวที่เฮามาไว้ค่ะนี่ ข้าวค่ะ เป็นข้าวที่มานะคะใส่ข้าวเบือนะคะ แม่เพรียวตำใส่ใบตำลึงค่ะจังแซ่บ ติดตามต่อนะคะ เห็ดคอนขาวค่ะ น้ำตาลค่ะที่ใส่ให้หน่อไม้บกขมค่ะ แล้วก็ผงนัว ปลาร้าขวดนะคะนี่ ปลาร้าขวดนะคะนี่ นี่ค่ะ มีผักกระแยงมี ลูกโดด เห็ดคอนขาวนะคะเห็ดคอนขาวแม่เพรียวซื้อมา50 บาทแล้วก็แบ่งน้ำปลาอุ้ยค่ะ เดี๋ยวสิมาแกงหน่อไม้กันเลยนะคะอันนี้ก็ จะเป็นอันนั้นนะคะนี่เบิ่งนี่ ใส่เนาะแม่เพรียวสิว่าอย่างไรเนาะ นะคะ เป็นข้าวเบือที่แม่เพรียวตำไปแล้วนะคะนี่ นี่ค่ะ ข้าวเบือนะคะนี่เดี๋ยวแม่เพรียวจะใส่ข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือนี่แม่เพียวกะ ใส่ ใบตำลึงแล้วก็ข้าวเหนียวแซ่ค่ะแล้วก็ มะเขือ3-4 หน่วยค่ะนี่ตำออกมาแล้วเป็นแบบนี้ค่ะตำแกงแบบไทยบ้านนะคะแกงบ้านๆค่ะมาค่ะตามต่อค่ะ ติดตามต่อนะคะหน้าตาเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแม่เพรียวใส่ดอนฟืนนะคะนี่ นี่ค่ะ มันจังปัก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 ค่ะมันจังสุกไวค่ะ แม่เพรียวสิใส่ ข้าวเบือเลยนะคะ ข้าวเบือก็ตำเอาค่ะ บ่ได้ใส่ใบยะนางแม่เพียวมักตำใส่ใบตำลึงค่ะ ใบตำลึงมันก็เคี่ยวคือกันค่ะใส่ใบตำลึงมันก็แซ่บ แกงแบบไทโซ่นะคะ น้ำเริ่มเคี่ยวแล้วค่ะน้ำเนี่ย ติดตามต่อเลยนะคะ น้ำเพิ่นก็ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแล้วค่ะติดตามต่อนะคะ ตอนต่อไปแม่เพียวจะใส่น้ำตาลนะคะ นี่นะคะน้ำตาลใส่ขนาดนี้นะคะใส่เพิ่นให้ เพิ่นบ่ขมค่ะบ่ให้น้องไม่ขมนะคะน้ำตาลนะคะ ผงนัวค่ะ ขนาดนี้นะคะ แม่เพียวมักนัว ลูกโดดนะคะใส่แล้วค่ะลูกโดดนี่ลูกโดดนะคะเนี่ย ลูกโดดนะคะใส่4 5 6 เม็ดนะคะ มันเป็นเพชรมักเพชรไข่ต่อมันสิเพชรค่ะจะใส่ลายค่ะมันสิเจ็บท้องค่ะกระเพาะขึ้นค่ะ นะคะ โยนไปเลย แม่เพียวบริแกงใส่อาหารอย่างเด้อใส่เห็ดคอนขาวเลยจบค่ะหิวเข้า มาเต ก็เข้าใส่กระสอบค่ะ คนไล่หำหัวค่ะ เมื่อยแห้ง แล้วจะใส่ ปลาร้าขวดนะคะนี่นะคะปลาร้าขวด นี่นะคะน้ำปลาร้าขวดนะคะแม่เพียวใส่น้ำปลาร้าขวดค่ะ เทจวกเลย นะคะ เริ่มหอมแล้วค่ะ ฟังเสียงออเดอร์ออกเลย แกงหน่อไม้แบบบ้านๆนะคะ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงค่ะ ไผ่เลี้ยงเจ้าของบ่ได้ไปหาลักน้ำไผ่หรอกค่ะบ่ได้ไปหาลักของไผ่หรอกค่ะของสวนเจ้าของ มีอยู่3หน่อ นี่นะคะ ยันบ่พอ เขย่ากันค่ะ บ่มีไผอยากไอ้แกงหน่อไม้น้ำไม่เพียวบ่ในแกงกินฮ้อนๆนี่ เติมนิดนึงค่ะ ถ้ามันเค็มเฮาจัง นี่นะคะ ไม่พออะไรก็ชิมเลยนะคะไม่พออะไรก็เติมค่ะ แซ่บค่ะ ขมๆจังนะ เพิ่นสีหอมยังค่ะ หอมกลิ่นควันไฟนะคะนี่ ฟืนค่ะนี่แกงหน่อไม้มันสีหอมนะคะเตาแก๊สนะ แกงไม่อร่อยนะคะเตาแก๊สค่ะบ่สู้เอฟืนแบบนี้ค่ะถ้าฟืนแบบนี้นะ เพิ่นสีแซ่บเพิ่นหอมควันไฟนะคะตามที่แม่เพียวสังเกตนะคะนี่มันมีควันไฟสีแซ่บค่ะ ไฟเขาแห้งใส่ลุกๆเนี่ย แห้งแซ่บแห้งอ่อนแห้งผุค่ะหน่อไม้นะ เติมน้ำตาลนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็สุกเลยค่ะ จังเนาะท่าจังเนาะ ว่าสิใส่ ผักเน่า แม่เพียวบ่ใส่ค่ะผักเน่าเพราะว่าไอ้ ยามมันปวดแข้งปวดขาเพราะว่าไอ้แม่เพียวก็เจ็บแขนอยู่ค่ะยกเข่า ต้องซิมก่อนนะคะ ตอนใหญ่ๆค่ะ ฟังเสียงเด้อ จักแซ่บบ่แซ่บฟังเสียงเอาค่ะ อือฮึ สุดยอดความอร่อย อร่อย แซ่บนัว แซ่บ นี่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะเดี๋ยวตามด้วย เห็ดคอนขาวนะคะนี่ใส่เห็ดคอนขาวแล้วนี่ ฟังเสียงเอาเด้อฟังเสียงเอาเด้อว่าแซ่บบ่แซ่บออกออกเลย ไฟมันพอมันจะเป็นแบบนี้นะคะมันจะแซ่บ แล้วก็มันสีอ่อนเลยค่ะหน่อไม้นะ ฟืนเฮาหลาย หมักบวบก็บ่ได้ใส่ค่ะหมักบวบนะบ่ได้ใส่ค่ะ บ่มีบ่ได้เล่นไปตลาดบ่ได้ขึ้นร้านยายทูน ใส่แต่คอนขาวก็พอ ถ้าเฮาหิวข้าวนะแกงแบบมันก็แซ่บค่ะถ้าหิวข้าวนะ ความคิดแม่เพียวนะ บ่ต้องใส่หยังครบมันก็แซ่บถ้าหิวข้าวแห้งนะ เพราะว่าแม่เพียวยังไม่ทันได้กินข้าวเช้าเลยค่ะยังไม่ทันได้กินข้าวเช้าตอนนี้นะ กินแต่โอวัลตินแก้วนึงเมื่อเช้านี่ เบิ่งไฟแม่เพียวหันออกๆเลย ไฟถึงแกงก็จะแซ่บค่ะ แกงหน่อไม้ต้องไฟถึงนะคะ ถ้าไฟบ่ถึงนะเพิ่นสิขมค่ะแม่เพียวไม่ได้รินน้ำออกเลยนะคะนี่ คือว่าแกงไปเลยนะคะน้ำแม่เพียวไม่ได้รินนะคะ แม่เพียวไม่ได้รินเด้อยันโทรศัพท์ฮ้อน ไม่ได้รินนะคะนี่ ดูชัดๆนะคะหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ แกงแบบบ้านๆเขาค่ะ ฟังเสียงเพิ่นเอาค่ะ แม่เพียวมักกินอาหารพื้นบ้านค่ะ ผัดทอดหันบ่ปานใดค่ะ บ่ค่อยมักปานใดผัดทอด กินบ่แล้ว แล้วแม่เพียวก็กินข้าวเจ้าบ่แล้วนะคะ ต้องข้าวเหนียวข้าวเจ้ามันกินบ่แล้วค่ะ แซ่บ ใส่เห็ดแล้วเพิ่นสิจืดค่ะ แม่เพียวเติมปลาร้านิดนึงนะคะ ใส่เห็ดแล้วเพิ่นจืดค่ะ เติมปลาร้าขวดนิดนึงนะคะ เพิ่นอยากจืดค่ะ ใส่เห็ดขอนขาวแล้วจืดนิดนึง ตามด้วยผักกระแยงนานะคะ ผักกระแยงนาก็ไม่ได้ซื้อค่ะ อยู่นาเจ้าของค่ะ อยู่สวนหญ้าแพงโกล่าค่ะ เยอะแยะเลย หอมขนาดเลย นะคะ ใส่ไปเลย โคเลโคเลไปเลยค่ะ หม้อดำๆแบบนี้ละแซ่บค่ะ แกงหน่อไม้นะ หม้อดั้งเดิมค่ะ แซ่บ อุ้ยหอมขนาดเลย ต้องเติมผงนัวนิดนึงค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะผงนัวตะกี้ใส่แล้วก็ใส่อีกค่ะตะกี้ทานใส่ให้ไอ้หน่อไม้บ่ให้มันขมค่ะ ตอนจบนี่คือใส่จริงๆค่ะ ให้มันนัวๆไปเลย นี่นะคะ มาเด้อมาเด้อ กินกับแม่เพียวเด้อ นี่นะคะ หน้าตาเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะนี่ แกงหน่อไม้สูตรแม่เพียวแบบฉบับของแม่เพียวนะคะ แบบบ้านๆเฮาค่ะ แบบไทโซกุสุมานค่ะ แค่นี้นะคะ บ่ได้ใส่หยังค่ะไทโซ่เพิ่นแกงเพิ่นบ่ได้ใส่หยังถ้าใส่ก็ใส่ปลาใส่กบแบบนี้ค่ะ แต่แม่เพียวบ่กินกบปลาก็บ่มีก็เลยแกงดีดอกแต่เพิ่นค่ะ ก็แซ่บถ้ามันหิวข้าวจัดๆมันก็ต้องแซ่บค่ะ มันบ่เกี่ยวกับว่าใส่อาหารถ้าหิวข้าวแล้วแซ่บหมดเลยค่ะแม่เพียวก็ตำใส่ใบตำลึงนะคะ แล้วก็ ข้าวเบื่อค่ะข้าวเบื่อก็คือข้าวเหนียวเขาแช่น้ำนะคะนี่ แล้วก็มีลูกโดดมีลูกโดดแล้วก็ หน่อไม้แม่เพียวก็มักแบบเป็นตอนใหญ่ๆค่ะ มันจะย่ำเต็มปากเต็มคำค่ะ แล้วก็ ใส่ผักกระเยงนาแล้วก็เห็ดคอนขาวค่ะ ซื้อมาค่ะถุงละ50 บาทนะคะ แบ่งกับปุ้ยคนละครึ่งนะคะ งั้นแม่เพียวขอจบคลิปแค่นี้นะคะแม่เพียวจะกินข้าวเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามแม่เพียวด้วยนะคะ แกงหน่อไม้แซ่บๆค่ะ นี่ฝีมือแม่เพียวเองนะคะ นี่แกงแบบโซ่ๆฮ้อนๆค่ะ มาจ้ามากินข้าวนำกันจ้า ขอบคุณค่ะ